ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธ วันที่ 3 เดือนที่ 7 ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าทรงมองเห็น และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 23 ถึง 24 ไม่ว่าพวกท่านจะทำสิ่งใด ก็จงทำด้วยความเต็มใจ เหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนทำต่อมนุษย์ ท่านทั้งหลายก็รู้ว่า ท่านจะได้รับมรดกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นบำเหน็จ เพราะท่านกำลังรับใช้พระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ พี่น้องคะ คุณใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างไร คุณรู้ไหมว่าการกระทำทั้งหมดของคุณรวมถึงความคิดในหัวใจของคุณ พระเจ้าทรงมองเห็น ดังนั้นคุณอาจได้ทำสิ่งที่คุณคิดว่าไม่มีใครสังเกตเห็น แต่พระเจ้าทรงเห็นมัน พระองค์ทรงเห็นทุกอย่าง นั่นเป็นสาเหตุที่พระคัมภีร์กล่าวว่า เมื่อเรารับใช้ เราควรรับใช้ในฐานะที่รับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่รับใช้มนุษย์ คนรอบข้างอาจไม่สังเกตเห็นการทำงานหนักและความขยันของคุณแต่พระเจ้าทรงมองเห็น พระองค์รู้ ลองนึกภาพว่า คุณทำงานเป็นพนักงานในร้านอาหาร และทุกๆวัน คุณนำอาหารกลับบ้าน โดยที่นายจ้างไม่รู้ แต่ในใจคุณ ความคิดของคุณคิดว่า ยังไงก็เป็นของเหลืออยู่แล้ว ยิ่งกว่านั้น ไม่มีใครเห็นฉันเอาไป พระเจ้ามองเห็นคุณ พระเจ้าคิดอย่างไรเกี่ยวกับการกระทำดังกล่าว สิ่งเหล่านี้ผิดมันเหมือนกับเมื่อคุณทำงานในองค์กร แล้วคุณยุ่งวุ่นวายและซ่อนมันไว้จากเจ้านายของคุณ แต่คุณไม่สามารถซ่อนสิ่งเหล่านั้นไว้จากพระเจ้าได้ ทุกสิ่งที่คุณทำจะต้องทำต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าคุณรู้ว่าบางอย่างไม่ถูกต้อง และคุณแสดงราวกับว่ามันถูกต้อง พระคัมภีร์บอกคุณว่านั่นบาป จงตัดสินใจว่าควรจะเป็นคนตรงไปตรงมาและเดินอย่างตรงไปตรงมาตลอดเวลา ไม่ว่าใครกำลังมองดูคุณอยู่ก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ พระเจ้ากำลังเฝ้าดูอยู่ พระคัมภีร์กล่าวว่า ไม่มีสิ่งทรงสร้างใดๆ ถูกปิดซ่อนไว้จากพระองค์ แต่ตรงกันข้าม ทุกสิ่งก็ปรากฏแจ้งต่อพระเนตรของพระองค์ ผู้ซึ่งเราจะต้องถวายรายงานด้วย เฮบรูบทที่ 4 ข้อที่ 13 ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่รักษาพระคำของพระองค์ โดยรู้ว่า พระองค์จะนำการงานทุกอย่าง ไปสู่การพิพากษา พร้อมด้วยสิ่งลี้ลับทุกอย่าง ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในแต่ละวันด้วยความตรงไปตรงมา ความซื่อสัตย์ และความจริงใจ ทำทุกอย่างต่อพระองค์ ไม่ใช่ต่อมนุษย์ ข้าพระองค์ทำให้พระองค์พอพระทัยเสมอ ในและโดยพระคำ ในความคิด คำพูด และการกระทำของข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ทุกวันนี้คุณกำลังใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างไร คุณรู้ไหมว่าการกระทำทั้งหมดของคุณนั้น รวมถึงความคิดในหัวใจของคุณ พระเจ้าทรงมองเห็น ดังนั้นจงตัดสินใจว่าคุณจะเป็นคนตรงไปตรงมา และเดินอย่างตรงไปตรงมาตลอดเวลา ไม่ว่าใครกำลังมองดูคุณอยู่ก็ตาม เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ พระเจ้ากำลังเฝ้าดูคุณอยู่ค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์